คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมละ ล่องโต๊ด CH นะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์กันอีกเช่นเคยนะโบนัสไทม์คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะ แล้วก็มีเพื่อนๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆ อย่างว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ วันนี้ฟันเหลืองหรือเปล่าเพื่อนๆคิดถึงกันไหม ก็วันนี้ผมก็มาเล่นเกมมาจองเวย์1นะไป วันนี้ผมพกทุนมา300 บาทนะเพื่อนโอ้โหคันตาคันหูคันหูคันหูคันหีหมดละ โพสเพจโพสลงไปหมดแล้วละรอบนี้ ผมขอเริ่มที่ bet 7ละกันเพื่อนๆโอเคหรือเปล่า ขอเริ่มที่ bet 7นะเอาพกทุนมา300 บาทนะดอกนี้ยังไง5ขีด5โกมาเลยจ้ายังไงต่อละจ้าไม่16 บาทเองเฮ้ย6 7 1 7 2 14หรือเปล่าเอ้ย16 บาทนี่บ้านบ่อนี่เหยียดแมม ไอ้ดอวัวดอไอ้เป็ดนี่ เป็นคนใต้นะเพื่อนๆแหล่งใต้ได้ไหม ก็อยากแหล่งใต้ดูนะเพื่อน ตัดก้าวกันยังไง พี่บ่าวเอ้ย สวยงามวายต้อสวยงามไอ้ หมากกับมานี่เหยียดแมมไอ้ต้องวายต้องตัวสวยงามจ้าไม่มาบัต ละดอกนี้โอ้ยไหน100จ้า75 บาท เอ้ยพูดผิดพูดถูกไปหมดแล้วนะเพื่อนๆก็ขอโทษด้วยเด้อ ก็กำไรมาตั้ง100ประมาณ100 บาทแล้ว ทุนมาแค่300เพื่อนๆโอเคแล้วเปล่าบ้านแถวบ้านเบอร์วันนี้เหยียดแมมไอ้วุฒดอนนี่ พูดได้แค่นี้แล้วเนาะ พูดได้แค่นี้แหละเพื่อนๆก็จำไม่ค่อยได้นะไปอยู่มาแค่ไม่กี่เดือนเอง ไปอยู่ใต้มาประมาณ6-7 เดือนนะเพื่อนๆกินอาหารใต้อร่อยมากี่ป้ายเลย ห้อยหวานเจี๊ยบเลยเพื่อนๆ พูดเล่นพูดเล่นนะเพื่อนๆก็เพื่อนๆคนไหนดียากให้ผมเกมอะไรนะก็เป็นก่อกันมาได้จ้ะโอเคปะ ก็ ใครสนใจก็กุ้มมันตามก็นิ่งตายไม่แรกเลยนะ เคเปล่าวะ เคเปล่าเพื่อน ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะบอกว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ ก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อโอเค โยแค่ เยอะเนาะ โอเคหรือเปล่า มา เปิดสูตรแล้ว10หมุนไปเพื่อน10หมุนไปวันนี้ได้กำไรปุ๊บเลิกเลยนะเพื่อนๆอย่าไปหวั่นอย่าไปฝืนว่ามันจะได้มันจะได้ไหนแต่ดีไม่เอาเด้อ วันนี้ตั้งทุนตั้งกำไรไว้ประมาณ 5-6 พันนะเอาตังไปจ่ายค่างวดรถนะเพื่อน โอเคหรือเปล่านะผีเปล่า ก็ ไม่มีอะไรมากกันแค่อยากจะบอกว่า
二条，五条，
พี่รักน้องเด้อ โอเคปะ โอเคไหม ก็วันนี้ปันเรื่องหรือเปล่าอะดูน้อยเด้อเบา บักแอปเปิ้ลนะ
白板
ก็ แป๊บหนึ่งเลยเพื่อนๆ แบบหนึ่งเด้อ
东园一点红，
2倍，
前奏。
3倍，红中，5倍。
โอ้โหแล้วดอกนี้ได้มา228 บาทเพื่อนๆกูก้มหน้าเงยหน้ามาดีได้540 บาทเลยเพื่อนก็มาต่อมา สวยงาม37 บาทแล้วดอกนี้สวยงามพระราม8 7 บาทมาแล้วจ้าหาขีดมาต่อหาขีดไม่มาหาขีดมานี่เละเลยนะ หาขีดมานี่เละเลยเด้อ
二条，
ขอเปิดเทอร์โบหน่อยละกัง
东园一点红。
หากลมมาแล้วจ้าวายสอง วายสองตัวที่ไหนอะ วายตัวนึงพูดผิดพูดถูกไปหมดแล้ว เพิ่ม bet ดีไหม เพิ่ม bet ดีไหมเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆคนไหนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำเด้อแล้วก็ปั่นจักรยานในการรับชมแล้วก็ไม่แนะนำไม่ได้เหลือทำตามเป็นเด็ดขาดควรปั่น ควร เขาเรียกว่าอะไร ดูเพื่อความสนุกสนานและดอกนี้ โอ้ ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นเพื่อนๆดอกนี้เมื่อกี้กูเห็นแบบแวบตาเลยเพื่อนกูเห็นแบบ ปิ้ง คือแบบเหมือนอะไรมันแบบว่าตุ้มตามอะตามตามตุ้มอะ ได้มา786 บาทเพื่อนเยี่ยมมา1,300แล้ว กำไรมา1,300แล้วโอ้โหขึ้น bet ดิครับรออะไรอ่ะ ขึ้น bet ดิเป็น bet 10ไป ทุกคนวันนี้ตั้งทุนไว้5,000 6,000นะเอาตังค์ไปจ่ายค่างวดรถเด้อ ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นเกมอะไรก็ของเข้ามาได้นะทุนเท่าไหร่เบ็ดเท่าไหร่ก็ขอเข้ามาโอเค วันนี้ก็มาไวไปไวนะถ้าเกิดบวกไวก็รีบถอนนะรีบได้รีบถอนนะวันนี้ถ้าได้ก็รีบถอนเด้ออย่าไปตะบี้ตะบันกดกันเข้าไปโอ้โหเดี๋ยวมันจะหวบเข้าไปก่อน โอ้แล้วดอกนี้ได้มา1555นะมึงข้ามกูหรือเปล่า55เนี่ย มา2,700แล้วเพื่อน สวยงามแล้วดอกนี้วาย3ตัวยังไงต่อโอ้โห330 บาทยังไงต่อเหรอโอ้โห2ขีดมาเลยจ้า2กลมมาเลยจ้าโอ้โห5 บาทยังไงต่อละพายมาหรือว่าโอ้โห แล้วดอกรวมดอกนี้ได้มา344 บาทโอ้โหสุดเต่งกระดิ่งแมวจริงๆเพื่อนเพื่อน มาเพื่อนมาเพื่อนมา come on come on baby come on baby come on baby โอ้ขอเปิดระบบการเพื่อนวันนี้รีบนะถ้าเกิดได้ทุนได้กำไรเยอะก็ ผมก็อาจจะ ถอนตัวเลย อาจจะ ขอถอนก่อนแล้วกันเพื่อน ก็ถ้าเกิดผมจะบี้จะบันกดมันผมก็กลัวจะหมดนะเพราะต้องหาตังค์จ่ายค่างวดรถแล้วงวดหน้านี้ แล้วดอกนี้โอ้โหแล้วดอกนี้900โอ้โอ้ no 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 ได้มา1,019 บาท ยี่3,900แล้ววันนี้จะถึงทุนหรือเปล่าจะถึงไฟฝันหรือเปล่าไฟฝันมันยังกินเมฆนะร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้เพื่อน แล้วดอกนี้สวยงาม70 บาทไว้3ตัวโอ้โห960 บาท ดอกนี้แหละดอกนี้แหละได้เท่าไหร่โอ้โห1,090 บาทนะเพื่อนโอ้โหเยี่ย โอ้ยมาเลยจ้ามาเลยจ้า กูขอกดรัวๆหน่อยแล้วกันกูอยากได้ ไวๆอ่ะ แล้วดอกนี้5,000ขึ้นมาแล้วโอ้โห6,000ถอนทุกคน เลิก โอเค เลิกทุกคนเลิกไปเลย5กลมต้อง นะ โอ้ย1,422 บาท ขอสัก10 ตาไป10หมุนไปทุกคน มา10หมุนไปเพื่อนอย่าไปหวั่น อย่าไปหวั่น10หมุนนี้เลิกแล้วโอเคหรือเปล่าเพื่อนโอเคนะ โอเคอยู่แล้ว ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็กลุ่มนะจามก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะโอ้โหแล้วดอกนี้ได้มา1,100อีกเลยจ้า มัน combo อย่างนี้สูตรมันเป็นสูตรอะทุกคนเอาไปใช้กันได้นะเอาไปใช้กันดิโอเคหรือเปล่าโอ้โหแล้วดอกนี้216 บาทเอามาเลยจ้าไอแดงลูกพ่อต้องเข้าเลยแหละ ไอแดงลูกพ่อ โอ้โหแล้วดอกนี้240 บาทละก็พอได้อยู่นะเพื่อน หมุนท้ายไป ได้กำไรมา 7,700 นะ ก็อัดทุนมาแค่300 บาทเองเท่านั้น ก็ได้ตังค์จ่ายค่างวดเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ เอาไว้กิน 1,700 โอเค โอเค ก็ขอตัวไปก่อนละกันเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกัน bye bye นะ